สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากไลฟ์สดนะฮะเมื่อเช้านะครับ มาตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะครับผมนะหลังจากที่ นะเมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะฮะ เราก็ดีใจนะฮะไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะไปอีกหลายวันนะฮะ นะกิ่งกุหลาบนะฮะเขาจะโตสูงชะลูดนะฮะขึ้นไปนะฮะโดยที่ ไม่ก่อให้เกิดการติดดอกนะฮะทุกคนนะครับ เราก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้เขาจะได้ นะแตกแขนงขึ้นมาใหม่เนาะนะฮะแตกยอด แตกใบนะเตรียมออกดอกรับหน้าฝน ในฤดูกาลนะฮะ Rainy Season ปีหกหกนี้นะฮะ อ่านะฮะมาเป็นกำลังใจโดยการรับชมอย่างน้อยสามนาทีในคลิปนี้นะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา
อ นี่นะฮะ
บนทางก้าวย่างแสงสว่าง
ไม่ก่อให้เกิดดอกนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร
ได้ปู่นำพา
อยู่แต่อยู่ก็ดีแต่จะเปลืองน้ำเปลืองไฟ
ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา
นะฮะ
ด้วยแรงศรัทธาจึงมาหาปู่
จัดการออกนะ อืม อืม อืม
ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล
นะนี่ก็เหมือนกันนะฮะเห็นไหม
หมู่มารผจญ
คือมีแววที่จะโตไปแบบไร้ประโยชน์
หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิช
ส่วนิอันนี้นะฮะก็ผ่านการออกดอกหมดแล้วนะฮะผม
ตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้
นะฮะเราตัดทิ้งนะฮะให้เขา งอกขึ้นมาอีกสามสี่กิ่งขึ้นมาใหม่นะฮะ
ขอบารมี องค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี
นี่ฮะทุกคน นี่คือกิ่งที่โตมาแบบไร้ประโยชน์นะ
้ ด้วยบารมีปริจิตนา
จริงๆแล้วมันน่าจะกินได้เนาะ มันเหมือนอะไรรู้ไหม
คา
เหมือนหน่อไม้ฝรั่งเลยนะฮะดูนะพี่เสือจะหักให้ดูนะนี่เห็นไหม ป๊อกโอ้ ป๊อก ป๊อก <laughs> กรอบมากเลย นั่นดูดิ อืม เพลงหมดเหรอ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนะเปิดเพลงให้ เอฟ ซี ฟังนะจะได้อยู่กับเสือพาไปนานๆนะไม่รีบออกไปเนาะนะครับ ขอบคุณนะสำหรับกำลังใจนะครับ
ขอบคุณเจ้าหลายเมียฮักของอ้ายที่อยู่เคียงข้าง
นี่นะ คือสิ่งที่ไร้ประโยชน์
บนความอ้างว้างมีแต่นเคียงข้างสุขใจอีหลี รวมทุกข์รวมสุขบนความทุกข์ยากมาหลายสิบปี อยู่นำกันเด้อฮักเจ้าอีหลีแต่นแม่มนโอมเมียฮักของอ้าย เรื่องราวทั้งโถมโหมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหาว่าเป็นคนซัวสังคมประนามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกายเมียหักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกายอายชัยพล ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิ่มกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกล่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอ้ายพล ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยปู่ปาริจิตคุ้มครองจิตใจให้เกิดผลบุญ หนุนในความฮัก อายชัยพลตั้งปณิธานสิมันในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักแต่ คนเดียวที่รักรักครอบครัวเฮารักกันตลอดไป โตโต้สโนแย้มสตูดิโอ ภูมิใจเสนอ บทเพลงแห่งความรัก สนับสนุนโดยแนนซี่ไทย เรื่องราวทั้งโถมโหมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหาว่าเป็นคนซัวสังคมประนามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกายเมียหักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกายอายชัยพล ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิ่มกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอายพล
ทำไปทำมาก็จะเสร็จหมดทั้งสวนแล้วนะทุกคนนะฮะตั้งแต่ไลฟ์สดเมื่อเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะ
ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม
อืม
ภูมิใจที่บ่ทิ่มกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่ดู
สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน
กันมาตั้งแต่ไลฟ์สดจนมาถึงคลิปนี้นะครับ
สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอายพล ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทย ปู่ปาริจิต คุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญ หนุนในความฮัก อายชัยพล ตั้งปณิธานสิมันในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักกันคนเดียวที่รัก รักครอบครัวเฮารักกันตลอดไป ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนาง หญิงแกล่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจาง สมพรลาโพ คนงาม คนเดียวในใจอาย พล สนับสนุนโดยแนนซี่ไทย
ว้า อ่านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม นะสองเพลงนะฮะสิบเอ็ดนาทีนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมนะสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัด ที พี สกิน ที พี คอฟฟี่ซีบะทองพลัสเบต้ากลูแคร์ ที พี โกโก้เสื้อโปโลเหรียญองค์ปู่ปาริจิตนะฮะใหม่ล่าสุดนะฮะ ที พี กันแดดนะฮะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับ